ขอเชิญร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานส่งเสริมเส้นทางการท่องเที่ยวกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนสองปั่นแสนสุขเที่ยวสนุกสุขสบายสัมผัสความงามธรรมชาติวัฒนธรรมประวัติศาสตร์และวิถีชีวิตเลือกซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนภายใต้กิจกรรมรูปแบบวิถีใหม่ New Normal Sport สนามที่หนึ่งจังหวัดนครพนมวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มิถุนายน หกห้า สนามที่สองจังหวัดสกลนครวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า มิถุนายน หกห้า สนามที่สามจังหวัดมุกดาหารวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มิถุนายน หกห้า สมัครได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ปั่นสนุก ดอท คอม ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ปั่นแสนสุขเที่ยวสนุกสุขสบายหรือโทร ศูนย์ หก สอง สอง หก สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม หก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬากลุ่มจังหวัดสนุกโครงการส่งเสริมเส้นทางการท่องเที่ยวกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนสองปั่นแสนสุขเที่ยวสนุกสุขสบายเที่ยวสนุกสุขทั้งปี